สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง MaiMay8 นะคะ วันนี้เราก็มารีวิว คอนโดนะคะติดทะเล ตอนนี้เราอยู่ชั้น 3 นะคะ คอนโด ชื่อว่าบ้านแสนปลื้มค่ะ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินนะคะ อยู่เยื้องเยื้องวิลล่ามาร์เก็ตค่ะ ซึ่งถ้าใครมาพักที่นี่นะคะ ก็สะดวกสบาย และช่วงนี้ก็คนไม่เยอะนะคะทำให้ มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ ยืนตรงระเบียงนะคะ เราก็จะเห็นทะเล แล้วก็สระว่ายน้ำของคอนโดข้างๆค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นของดอกไม้นะคะ ซึ่งที่นี่เขาจะปลูก ต้นลีลาวดีนะคะ แล้วก็มีต้นจำปีต้นใหญ่นะคะ อยู่ในฝั่งอีกคอนโดหนึ่งกลิ่นหอมมากเลยค่ะ